คนนิพพาน นะครับ ก็คนนี้แหละที่นิพพานนะครับเพราะว่า บุคคลที่เกิดมาแล้ว นะครับตกอบายมาขึ้นสวรรค์ลงนรกไปพรหมมา แต่ไปที่ไหนก็เจอทางตันนะครับมันหลุดพ้นไปไม่ได้ ไป บุคคลผู้ ไปทางสวรรค์ก็หลุดพ้นไม่ได้ไปทาง พรหมโลกก็หลุดพ้นไม่ได้ ไปทางมนุษย์โลกก็หลุดพ้นไม่ได้ ก็เลยต้องบุคคลต้องนิพพานนะครับ คำว่าบุคคลนิพพานคือไม่ไปไหนนะครับไม่ไปมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกบุคคลก็จะนิพพาน แต่ถ้ายังไปอยู่นะครับ เราอยู่มนุษย์โลกจะไปสวรรค์อยู่สวรรค์จะไปมนุษย์โลก หรือว่าอยู่เทวโลกจะไปพรหมโลกหรือว่าอยู่พรหมโลกจะมามนุษย์โลกมันจะวนอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราหยุดไปนะครับหยุดไปก็นิพพานนะครับบุคคลก็นิพพาน บุคคลนิพพานโดยการ ไม่ตามนะครับไม่ตามเกิดตามตาย นะครับ แค่รู้นะครับแค่รู้ว่าธรรมชาติของ สมมุติ นะครับธรรมชาติของตัณหา ความอยาก อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นยินดีพอใจเพลิดเพลิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ตัณหาพาให้เกิด นะครับพาให้เกิด ไป เกิดไปตายนะครับไปสู้ไปหนีนะครับ แต่เมื่อเราแค่รู้นะครับเราก็จะ นิพพาน ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้ ปีไหนก็ แค่รู้นะครับแค่สมมุตินะครับจริงๆในโลกของ ความเป็นจริงนะครับไม่มีวันเดือนปีในโลกของจิตมีแต่ความว่าง กับเขาเรียกว่าโลกนิพพานไม่มีวันเดือนปี แต่ว่ามนุษย์อยู่กับโลกนะครับก็สมมุติไปตามโลก เมื่อสมมติไปตามโลกก็เพลินไปกับโลกนะครับเพลินหมกมุ่นผูกพันไปกับโลก ชีวิตก็เลยมีตัวมีตน นะครับมีเรามีเขา ชีวิตก็เลยอยู่กับความเพลินพอใจความอยากความใคร่ แต่เมื่อเราแค่รู้นะแค่รู้ดูเฉยๆ นะครับไม่เป็นไปตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามความนึกคิดจิตใจ เพราะสิ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้ นะครับมันไม่ใช่นิพพาน นะ นิพพาน จะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย แต่นิพพานนั้นหมดเหตุหมดปัจจัย นะครับหมดความเป็นบุคคล ในสัตว์เป็นตัวตนเราเขา ก็นิพพาน แต่ถ้ายังเป็นคนที่ต้องการนิพพานก็ยังไม่ได้ถ้ายังเป็นบุคคล ยังเป็น คนบุญคนบาปคนดีคนชั่วคนสุขคนทุกข์ นะครับ แต่นิพพานนั้นไม่ใช่คนนะครับนิพพานนั้นเป็นความว่างจากตัณหา ว่างจากกิเลสอุปทานอวิชชา ว่างจากนันทิความเพลินฉันทะความรักใคร่ความพอใจราคะความรักใคร่ ตัณหาความอยาก นะครับ ฉะนั้นเราก็เลย นิพพานนะครับนิพพาน เมื่อนิพพานแล้วก็ ว่างนะครับว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ว่างนะครับว่างแค่รู้นะแค่รู้เฉยๆนะครับไม่ไป หลงรู้ นะครับไม่หลงรู้ เพราะว่าที่เรา หลงรู้นี่แหละทำให้ชีวิตมัน เกิดความเปลี่ยนแปลง นะครับเกิดความเปลี่ยนแปลง เกิดความไม่แน่นอน นะครับทุกความรู้สึกทุกความนึกคิดที่เรา ใช้ชีวิตอยู่นี้ นะครับก็แค่รู้ แค่รู้สังขาร รู้เฉยๆนะครับไม่สู้ไม่หนี นะครับไม่อะไรกับอะไร เพราะว่าถ้าเรามีเราใน ชีวิต ในสังขาร นะครับก็จะทุกข์แต่ถ้าไม่มีเรามันก็มีแต่สังขารมีแต่ธรรมชาติธาตุขันธ์อายตนะ นะครับรูปนาม เกิดดับเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้น นะครับ มันสิ้นตัวตนของผู้เสวย สิ้นตัวตนของผู้ที่ดิ้นรน ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิต